มาแล้วครับผมสภ.วารินชำราบ อุบลราชธานีของเฮาครับมื้อนี้อยู่กับไอ้ไส้ครับผม
ผู้หมวดแต้ม
ผู้หมวดแต้ม
แต้ม
ครับผมพร้อมกับ
พี่
ปีชานใช่
ชาญชัยสภ.
พี่ชานชัยครับผม
วารินชำราบครับ
มื้อนี้ครับผมเฮาลงพื้นที่ไปซอยเหลือพี่น้องปองป่ายอยู่ไสครับไอ้
อยู่ชุมชนทางอภัยครับชุมชนหาดสวนยาแล้วก็หาดสวนสุขครับ3 ชุมชน
แล้วก็ ดีงามดีอันที่ตั้งนี่นะครับ
ก็ดีงามครับนี่เป็นหมองที่ตั้งของหลง
ครับ
น้ำ
รักกาแฟนี่แหละครับ
น้ำท่วมครับผมโครงการของท่านผู้กำกับเฮาสภ.วารินเฮานะครับผม
ครับนำเขากอง
จากหน้า
หน้าเขากอง
นั่น
มามอบเป็นกำลังใจครับพี่น้องผู้ประสบภัย
เนาะครับผม
ขอกำลังใจจากท่านไบโอนะครับ
ครับผมกะเป็นกำลังใจให้พี่น้องปองปายผู้ประสบอุทกภัยเด้อครับผมเหนือสิ่งอื่นใดเฮาก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับหลากหลายท่านที่เขามาซอยเหลือบ่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐภาคเอกชน ร่วมกับพี่น้องก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่เด้อครับมีโอกาสนะครับผมมาร่วมกับสภ.วารินชำราบนะครับนำทีมโดยท่านผู้กำกับเฮานะครับพร้อมกับไอ้ไส้
ครับท่านยุทธนาปรึกษารุ่งเรื่องครับ
นี่แหละครับผู้ใหญ่ใจดีเฮานะครับผม มีพี่น้องได้รับผลกระทบโซนใดตำบลใดแจ้งเข้ามา
แจ้งเข้ามาได้ครับผม
ครับ
ครับผมสภ.วารินยินดีน้อมรับยินดีรับใช้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของท้องถิ่นสภ.วารินเฮาครับ
ครับ
ที่นี่ที่เดียวครับ
มาแล้วมาแล้วครับ
ช่วย
จวด
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ